อ่ะน้องบูครับเป็นไงฮะกระแสแบบคนแชร์ภาพเยอะมาก
เขินครับ
เห็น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 เยอะไหมเห็นเยอะไหม
ก็เห็นครับ ก็เห็นมามีทั้งเพื่อนส่งให้พี่ๆส่งให้ดูครับ ก็เห็นเขาไปแชร์กันใน Facebook ใน Twitter อะไรอย่างนี้ ก็เขินดีครับแต่ก็รู้สึกว่าเราก็ตั้งใจมากๆกับการหุ่นนี้ก็เตรียมตัวมามาเยอะมากครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ
อย่างตอนถอดกับตอนที่คนแชร์กันอะไรเขินกว่ากัน
อุ้ยตอนถอดนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า ตอนนั้นเขินกว่า เพราะว่ามันแบบ real time แล้วเราถอดปุ๊บแล้วพี่ๆในกองหรือว่าทุกคนจ้องมองที่เราอยู่ก็เขินๆหน่อยครับ
เห็นบอกว่ามันผ่านมานานแล้วตอนนี้หุ่นเรายังยังเป็นแบบนั้นอยู่ไหม
ผมก็ maintain ไว้อยู่ครับ ก็ออกกำลังกายเรื่อยๆครับ
แต่ว่าเราพอใจในหุ่นนะตอนนี้
ตอนนี้ก็พอใจแต่ว่าอยากทำให้มัน lean ขึ้นอีกนิดนึงครับ
ตอนที่
พระเจ้า
ได้แล้ว perfect ไปหมดเลย
ก็ดีใจครับ ก็แบบขอบคุณทุกคนที่แบบเอ็นดูผมครับ
กระแสซีรีส์เรื่องนี้เรา
กระแสซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมครับ ก็
พอใจไหม
พอใจครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆ เพราะว่าทำให้ผลงานในซีรีส์เรื่องนี้ครับ on ไปกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประเทศทั่วโลกด้วย ก็รู้สึกว่าเป็นผลงานของคนไทยที่นำไปสู่ที่มันตลาดกว้างขึ้นทำให้ทุกคนได้เห็นมากขึ้นด้วยครับก็ดีใจครับ
ล่าสุดในซีรีส์ก็ความข่าวแล้วก็กระแทกตากระแทกคนเป็นทั่วโลกเลยนะร้อยเจ็ดสิบสามประเทศทั่วโลก
ชอบไหมครับ
ได้เห็นหมดแล้วประจักษ์
ชอบสิคะบูขา
ประจักษ์
ได้ดูไหมครับ
ดูสิคะ
ประจักษ์
เปิดเปิดจากไม่ไม่ความข่าวทั้งซีแบบเออต้องโชว์หุ่นโชว์อะไรอย่างนี้เราก็ฟิตอยู่เมื่อสองปีที่แล้วก็ฟิตใช่ไหม
ก็ฟิตอยู่ตอนนี้ก็ฟิตอยู่ครับ
เออมันเป็นยังไงบ้างก่อนที่เรากว่าจะออกมาเป็นแบบซิกแพคแน่นๆขาวๆอย่างนั้น
โอ้ผมเตรียมตัวประมาณ สี่ห้า เดือนเลยครับเพราะว่าตอนที่เรารู้เรื่องย่อเราอ่านบทคร่าวๆอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็เห็นเลยว่า อ่า เป็นนักว่ายน้ำแต่ว่านักว่ายน้ำเนี่ยต้องถอดเสื้อ
ใช่
ผมก็เลยต้องไปฟิตหุ่น เตรียมตัวให้ lean เหมือนนักว่ายน้ำมากที่สุด แล้วก็ช่วงนั้นก็คือคุมอาหารมาก แล้วก็กินแต่ไข่ต้มกินแต่ปลา
อืม อืม
ช่วงนั้นก็หนักเอาเรื่องอยู่ครับ
เออ
เขาได้บอกไหมว่าต้องแบบขนาดไหน
ต้องเบิกต้องล่ามขนาดไหน
แบบว่าต้องบึกขนาดไหน
เออจริงๆเขาก็อยากได้แบบ lean ๆเลยครับเขาก็อยากได้แบบ feel นักกีฬาเลย ผมก็พยายามคุมตัวเองให้ lean มากที่สุด
อืม
แล้วก็จนช่วงนั้นน่ะอยู่ที่กองผมก็วิดพื้น sit up พี่คริสก็แซวผม
อ่า
นี่ใช้แขนเดินหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เพราะมันล่ำเหรอ
เพราะมันเริ่มล่ำแล้ว
เออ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 แต่ตอนนี้ล่ะผ่านไปสองปีปุ๊บในนั้นในในจอกับตอนนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ตอนนี้ก็พร้อมเหมือนเดิมครับฟิตเหมือนเดิมครับ
อุ้ย ก็พอแบบบูมีซีนถอดเสื้ออีกนะอะไรเงี้ยพร้อมเสมอ
พร้อมเสมอ
ผมก็เตรียมเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับทำงานอยู่แล้วครับ
<laughs> เพราะเราก็ดูแลตัวเองได้ดีถูกปะดูแลยากไหมสำหรับเรา
ผมก็ maintain อยู่แล้วครับ ปกติก็คือ week หนึ่งก็จะออกกำลังกายประมาณ สามถึงสี่ วันครับ
อืมมันหนักไหมกับเรา
ผมทำเป็นรูทีนแล้วก็รู้สึกว่าสนุกดีครับ
แต่ว่าเออ
ชินแล้วใช่ไหม
กินแล้ว
ชินแล้วถ้าถ้าไม่ได้ออกเราจะรู้สึกผิด
เออเออเหรอ
ใช่
เราแบ่งยังไงวันอาทิตย์หนึ่งคือแบบต้องออกกี่วัน
ออกประมาณ สามถึงสี่ วันครับก็ถ้าผมจะฟิตเนสก่อนก็คือเล่นเวทเล่นอะไรอย่างนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
อืม
แล้วก็วิ่งต่ออีก สี่สิบห้า นาที
อย่างของที่อยากกินแบบว่าที่มันแบบของมันของอะไรอย่าง
ห้าวัน
เออ
เงี้ยเราต้องกินไหมเรามีแบบแบ่งไปกิน
ผมกินได้หมดเลยครับ แต่ว่าผมจะเลือกกินมากกว่า อย่างเช่น ถ้าไปกินข้าวมันไก่ใช่ไหมครับผมก็จะดึงหนังออก
อ่ะ
อ๋อ
แล้วก็กินแต่เนื้อ
หมูกระทะอย่างเงี้ยล่ะ
หมูกระทะก็เน้นผักแล้วก็กินแต่หมูอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเบคอนหมูสามชั้นหนังไก่บูไม่เคยกินเลยใช่ไหม
เคยกินไหมคะ
ก็ก็มีกินบ้างนิดหน่อย
โอ้
แต่ว่าแต่ว่าผมจะกินเป็นพวกแบบสันนอกที่มันไม่ค่อยมีเนื้อ
เออเออเออ
ก็เรียกว่าเลือกกิน
ใช่เรียกว่าเลือกกินแต่ว่าจริงๆกินได้ทุกอย่างกินง่ายครับ
เออ
ง่า
แต่เรา
กินง่าย
ย
กินง่าย
อยู่ง่าย
อ่ะหมูกระทะอย่างเงี้ยเราปิ้งมันกินไหม
อ๋อหมูกระทะเราก็กินได้แต่ว่าเราตัดมันออก
เห็นไหม
ของอร่อยเลยนะตรงนั้นอ่ะ
ใช่กินกินง่ายไหมกินง่าย
เออนึก เออ ยืนยันว่ากินง่าย
กินง่ายครับอยู่ง่าย
เออ ล่าสุด บูได้เป็น Friend of
สวารอฟสกี้ครับ
สว นี้เป็นไงบ้างอ่ะนี่คือคนแรกของของแบรนด์เลยปะ
ก็เป็นคนแรกของประเทศไทย
เออใช
ก็
่
ดีใจมากเพราะว่าจริงๆก็คือผมก็ได้เริ่มทำงานกับ Swarovski มาเรื่อยๆ แล้วก็ดีใจที่แบรนด์เลือกผมเป็นตัวแทน Friend of Swarovski ไทย
แล้วมันคือคนแรกของประเทศไทย
ใช่ครับ เป็นคนแรกของประเทศไทย
เออมันภูมิใจมั้ย
ภูมิใจมากๆครับ แล้วก็ผมชื่นชอบแบรนด์นี้อยู่แล้ว
เออ
ก็อยากให้ทุกคนรอดูว่าผมกับแบรนด์ Swarovski เนี่ยจะสร้างสรรค์ผลงานอะไรมาให้ดู ก็เชื่อว่าปีนี้จะมีอะไรตื่นเต้นมากๆครับ
ได้บินเยอะกว่าเดิมไหม ได้บินเยอะกว่าเดิมไหมปีนี้
ปีนี้เหรอครับก็
อืม
ต้องรอติดตามครับ มีบินเรื่อย
เหมือนเรายังบินไม่หยุดเลยตั้งแต่ปีที่แล้วใช่
<laughs> ใช่
ๆโอ้บินได้อีกครับผมชอบมาก
ยังไม่ได้เออ
แต่ในอนาคตจะต้องบินไปที่ไหน
ก็เดี๋ยวมีบินเดือนหน้าครับผม
เป็นเป็นงานใหญ่
บอกบอกไม่ได้ยังไปบอกไม่ได้ใช่ไหม
ยังบอกได้ไหม
เอ่อ
เป็นเป็นงาน
อ่ะเดี๋ยวรอดูดีกว่าเดี๋ยว
เออ
เออ
เดี๋ยวจะประกาศตารางงานในแฟนเพจครับ
เออเออ อ่าแต่ว่าทุกแบรนด์ที่ไปบูได้ร่วมงานกับเขาก็คือแบบว่า connection connection ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยมันคือความแบบหน้าตาของประเทศอะลูกแฟนคลับเขาก็ชื่นชมไงว่าแบบโอ้โหสมแล้วลูกเราพระเจ้า
ขอบคุณครับก็ดีใจมากๆครับ
เออ
ก็ขอบคุณทุกแบรนด์ที่แบบว่าเลือกผมแล้วก็จะตั้งใจให้เต็มที่ครับ
อืม ไหนบอกสิว่าประสบการณ์ที่ได้จากแบรนด์ต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเวลาไปร่วมงานกับเขาไปไป connection กับพวกเขาเนี่ยมันมันได้อะไรกลับมาบ้าง
การร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆ ใช่ไหมครับ เวลาที่เราไปต่างประเทศผมว่าก็ทำให้เราได้เห็นโลกกว้างขึ้น ได้ได้เดินทางได้ไปเจอสิ่งใหม่ ๆ ได้ connection ได้เจอผู้คนเยอะขึ้น ก็รู้สึกว่าทำให้เราเติบโตขึ้นด้วยครับ
สำคัญได้งานเยอะขึ้นด้วย
งานเยอะขึ้นด้วย
<laughs>
แฟนๆที่นู่นแบบเริ่มจำหน้าเรารู้จักเราแล้วแฟนๆต่างชา
แฟนๆใช่ไหมครับก็มีรู้จักมากขึ้นครับแบบว่าเวลาที่เราไปถึงประเทศเขาเขาก็ จำจำผมได้แบบเอ้ยบลูอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจ
เออ เรามีหรือว่าเรามีวิธีไปตก แฟนคลับต่างชาติยังไงบ้างมีไหม มีวิธีไหม
นะ
วิธีอะฮะ
เออ
จริงๆก็ ก็ คุยกับเขาผมก็พยายามพูดคุยกับเขาให้ได้มากที่สุดอย่างเช่นถ้าผมไปประเทศมิลานอย่างเงี้ยครับไปอิตาลีผมก็จะ ฝึกพูดภาษาอิตาลีไปคร่าวๆครับเพื่อให้จะสื่อสารกับเขาได้ครับ
อ๋อ
อย่างนี้นอกจากแบบว่าศึกษาแบรนด์เราต้องศึกษาด้วยว่าประเทศต่างๆเป็นยังไงอะไร
ไปไหนอะไร
ใช่ครับ
ตกมาได้เยอะไหม ตกมาได้เยอะไหมพักหลัง
ก็ผมว่า ก็เรื่อยๆครับผม
ๆ <laughs> ถ่อมตัวถ่อมตัวนะอาฝากแฟนๆหน่อยว่า อนาคตเราน่าจะได้เจอ agenda ของบูที่แบบ global มากมากขึ้น
มากขึ้นครับแล้วก็มีปีนี้ก็มีซีรีส์ให้ทุกคนติดตามด้วยครับก็อย่างที่ on air อยู่ตอนนี้ก็มีซีรีส์ชื่อเรื่องว่า InternInMyHeart นะครับผมเด็กฝึกหน้าใสเติมหัวใจนายหญิงก็ on air ทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มตรงทาง WeTV ครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยจะ on air ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผม
โอเค ขอบคุณค่ะ อ้าวอินเสิร์ตบู
อ่าป้าแก่สองคนฝั่งนี้ค่ะ บูหันไปฝั่งนู้นด้วยค่ะ
แล้วไม่เรียกน้องล่ะ
หมดแต่หัวใจ
เออโอ้โหใจ ไม่เรียกน้องอ่ะ เออ ปะโถ
เป็นภาพบางอย่างอะไรก็ได้มาแล้วไม่ผ่านไม่ได้
โอเคเรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปจียอนต่อนะคะน้องบูด้านนี้ค่ะ